สวัสดีจ้า ไทเลยในต่างแดนจ้าพี่น้อง วันนี้มาหาเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคน ป่าแถวนี้จะมีไหมน้อ เห็ดดำ แวะเข้าไปเบิ่งนะจ๊ะ เป็นตามีบ่พี่น้อง เอ้าทุกคน ย่างมาเฮ็ดมาพ้อเห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง มีเห็ดมันปู ขึ้นอยู่ข้างทางนี่จ้ะ เอ้ย เปื่อยแล้ววะ โอ้ยแข็งอยู่ ยังแข็งอยู่ค่ะดอกนี้ โอ้ยเปื่อยไล่แล้วพี่น้อง ดอกนั้นเปื่อยค่ะ เอาดอกนี้ น่าจะไปทางไหนดีเนาะ จะไปขึ้นไปทางนี้ หรือว่าจะไปทางนี้ดีคะทุกคน นาว่านาเดินไปทางนี้ดูดีกว่า ไปแป๊บหนึ่งเนาะ ไปจ้ะ โอ้ย ย่างมาพ้อเห็ดดำแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ย่างเลาะหาเบิ่ง มันเป็นป่าไม้นะจ๊ะ มันเป็นพื้นที่จุดใหม่นะจ๊ะ ก็เลยค่อนข้าง ยังไม่รู้ว่าเห็ดมันอยู่ตรงไหนมั่ง แต่ว่าก็เจอแล้วค่ะปีนี้ เมื่อกี้นกตกใจจ้ะพี่น้อง นกตื่น นากะตื่นพอนะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยนาเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ขึ้นไป ไปครั้งนั้น โอ้ย ว่ามันเจ้าของหลง หาทางมาก็บ่พ้อจ้ะ เลยย่างลัดมันแต่ฮึด แล้วก็มาพ้อจุดนี้อะจ้ะ ตอนลงมา มาพ้อไอ้ ตอนนั้นเห็ดผึ้งหวานออกหลาย เห็ดออกหลายหลาย ข้างทางเนี้ยจ้ะ เต็มเลย เห็ดผึ้ง แต่ว่าหนามาพ้อเข้าน่ะ เฒ่าแล้วจ้ะ เห็ดเฒ่าแล้ว เดี๋ยวนาเก็บกองไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเห็ดมันกระจายกันค่ะ เห็ดค่อนข้างกระจายตัวกัน ไม่ได้อยู่เป็นกลุ่ม นกตัวเมื่อกี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง จักนกหยัง นั่นจ้ะ อีกนะ นั่นน่ะ นี่ โอ้ย ขายาวยาว แต่ว่าหักแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเหลียวบ่เห็นเนาะ มอสสูง อุ้ย เกือบเหยียบ จุดนี้ขาบ่ยาวเด้อพี่น้อง อู้ ดอกนี้ดอกใหญ่ จุดนี้ขาไม่ยาวนะคะ เพราะว่ามอสไม่หนา มอสบางๆ โอ้ย มีฮอดเห็ด มีฮอดเห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง อ๋อ อยู่ไหนล่ะ ห้องท่อนนะ โอ้ นี่ นี่ เห็ดหนังไก่จ้า โอ้ย กำลังเป็นตาแซ่บเลย พี้อีกจ้ะ พี้อีก พี่น้อง ดอกใหญ่แท้วะ โอ้ย หักซะ นี่ อู้ เดี๋ยวนาหาเบิ่งมีดก่อน นาว่านาเอามีดมานำอยู่จ้ะ จะได้ขูดไปด้วยเลย เดี๋ยวเดินดูอีกนิดนึงก่อน เผื่อมีอีกจ้ะ เอ้า มีดก็ <laughs> ใส่หางสั้นมัน ใส่หางสั้นอันตัดเสยพี่น้อง มันก็บ่ขาดแล้ว ขุดออกขุดออกนี่อุ้ย โอ้ย กำลังงามกำลังแซ่บเลยจ้ะเห็ดรุ่นเนี้ย ผัดกะเพราต้มยำ หรือทำยำ ได้หมดค่ะเห็ดตัวนี้ อร่อย ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ หนามก็มาพออัน มานั่งคุดค่ะเห็ดก็มา คุด คนเห็ดก็มาเห็นเห็ดดำนะพร้อมจ้ะพี่น้องเจอเห็ดดำค่ะทุกคน เจอเป็นป่าเลยนะคะเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวนาที่ผ่ายางเบิงจ้ะ เดี๋ยวนาที่ถ่ายให้เบิง ว่ามันเยอะไหม นี่ค่ะทุกคน โอ้อันนี้มีหอย คนเก็บเลยว่า ไอ น่าจะเป็นรอยคนมาเก็บนะคะทุกคนเนี่ย เบิงพูดนะจ๊ะข่านะจ๊ะ พูนอยู่ข้างในพูนจ้ะ พูนดอกเห็ดนะ อ๋อคนมาเก็บ แต่มันก็ขึ้นมาใหม่ไงมันขึ้นเยอะ พี่จ้ะ พี่พูนพูน พูนไปพูนอีกจ้ะ โอ้ย อันนี้ไงรอยเขาเก็บไป ขา แต่ว่าเห็ด ก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยอะจ้ะ อันใดที่มันขึ้นออกซาเนาะมันก็ขึ้นมาใหม่ โอ้ย เนี่ยมีแต่ดอกสวยๆจ้ะพี่น้องอุ้ย งามงาม พี่น่าจะรอยข้าเจ้ามาเก็บไปนะจ๊ะ ไม่น่าไอ้นาหาดูไอ้เห็ดมันปูไม่เห็นเลย เพราะว่า นาไม่ได้เก็บเห็ดมันปู มันดอกเล็กไง นาก็เลยมาหาซองเบิงมันบ่เห็นไหมจ๊ะ แสดงว่ามีคนมาเก็บ โอ้ยสวย เห็ดสวยมาก อันนี้นางเก็บไว้จ้ะเดี๋ยวมาตัดขา <coughs> อันนี้นาเก็บกล่องไว้จ้ะพี่น้อง มาตัดขาเอาเลย เต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคน อุ้ย ยังไม่ไปถึงไหนเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยจ้ะเนี่ย หอยเพื่อนมาเก็บไว้ไปก่อนนะจ้ะ เดี๋ยวไปเอาอยู่กองไม้นู่นทีนี้ เอามึงนี่ก่อนบอกพี่น้องคือเห็นหมีอยู่ข้างในไหนนะจ๊ะ เนี่ย อันนี้ขาเพิ่นเก็บไปก่อนแล้ว แล้วมันใหญ่มันสูงขึ้นทีหลังคนเก็บไปแล้วจ้ะ แสดงว่าเพิ่นตัดเอานะ หรือจังใด คันถ้าดึงมันก็จะบ่ยาวขึ้นมาอีกเนาะ เนี่ย โอ้ยดึงนั่นแหละเนี่ยหัวหลุดนะ เนี่ย นี่จ้ะไปเอาอยู่กองไม้นี่จ้ะเพิ่นจ้ะ นี่ อุ้ยน่าจะเอายังไงล่ะทีนี้ อุ้ยหักซ้ำ หักเข่งซ้ำพี่น้องเอ๋ย เอ๊ะมันได้มุนเข้าไปเอาเลยพี่น้อง ต้องมุดอะ นาต้องมุด เออไข่อยู่ไม่เปาะจ้ะ จับเด็กก็หักออกแล้ว กองไว้ก่อน โอ้ย มีอีกค่ะทุกคน เอาอันนี้ก็เอาบ่เบิดอยู่พี่น้อง เก็บบ่เบิดจ้ะ นี่นี่ ปึ๊บ โอเค เห็ดมันปูจ้ะทุกคน โอ้ ดอกหน้าสวยดีจ้ะ นี่จ้า อีกหนึ่งดอก มีนี่อีกจ้ะทุกคน โอ้ โอ้ อันนี้ชำ ชำน้ำโพดแล้วจ้ะ น่าจะไม่ได้ เออ อันนี้ได้อยู่ อันนี้แข็งดีอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดมันปูไปทำสเต็ก ทำซอส ทานกับสเต็กค่ะ นาก็จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน กลับบ้านแล้วจ้า มันป่าทางฝั่งนั้นบ่ค่อยมีเห็ดจ้ะพี่น้อง ได้เต็มตะกร้าแล้ว กลับบ้านก่อนดีกว่า นี่ค่ะ นาก็จะรอแฟนมาฮับจ้ะ โทรไปแล้ว เดี๋ยวก็มาฮอดจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปพ้อกันอยู่บ้านอีกจ้าพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงค่ะทุกคน นากำลังรอแฟนมารับจ้า ดูบรรยากาศป่าค่ะทุกคน โอ้ แสงแดด บรรยากาศป่าตอนบ่ายโมงนะคะทุกคน เสียงลม เสียงรถ นู่นค่ะฟ้า หมอกควัน คุณผู้ชายมารับแล้วค่ะทุกคน ใช้เวลาประมาณ 13 หรือ 15 นาที โอเค น่ากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ บ้านเรา นี่ฟ้ามืดครึ้มเลย เดี๋ยวตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยหน้าบ้านแปลงตรงนี้เดี๋ยวนาจะเอาหินออก แล้วนาจะซื้อ ดอกทิวลิปมาลงค่ะ ซื้อหัวทิวลิปมาลง เดี๋ยวรอวันหยุดก่อน ถึงบ้านแล้วค่ะ มาไก่ อุ้ย นี่น่าจะผึ่งไว้ก่อนนะคะทุกคนว่า ชุ่มน้ำมากๆเลยฝนตกทุกวัน อมเห็ดอมน้ำมากเลยค่ะ เพิ่งจะมีวันนี้ฝนหยุด แต่เขา ก็บอกว่าตอนเย็นๆฝนจะตก โอ้ยร่วง โอ้ยร่วงร่วงร่วงโอ้ย นี่ค่ะทุกคน นะ แบ่งใส่ถาดเลยจ้ะ ผึ่งให้เขาแห้งหน่อย หมักน้ำจังเลย แต่ว่าเอาเข้าไปไว้ข้างในอ่ะจะแห้งไวกว่าจ้ะเอาเข้าไปไว้ในบ้าน เพราะว่า ข้างในมันอุ่นกว่าข้างนอกเนาะ ข้างนอกอากาศเย็น เดี๋ยวเมื่อแรงมาเขาจะเอาเข้าไปข้างในจ้ะให้เขาอยู่นี่ก่อน นี่ ค่ะ ผึ่งไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นเห็ดหนังไก่กับเห็ดมันปู ได้หลายอยู่พี่น้อง น่าจะ แบ่งทำปอเปี๊ยะแล้วก็เห็ดสามรสค่ะ แซนด์วิชที่ห่อไปจ้ะพี่น้อง แซนด์วิชกับฟักทอง สำหรับมื้อนี้นาก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้านาสิพาย่าง ชมวิวบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านจ้ะ มีไอ้สนามเด็กเล่นด้วยตรงนู้น นายังบ่ทันได้เคยไปย่างอยู่จ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน มื้อนี้นาขอตัวไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย